สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับครูอ๋อย ครูแพงและครูเปเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะทำกิจกรรมกลางแจ้งกันนะคะ แต่จะมาทำในร่มหรือในห้อง เนื่องจากสิ่งแวดล้อมด้านนอกไม่เอื้ออำนวยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะทำอะไรกันดีคะครูแพง
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมกลางแจ้งสนุกๆนะคะ เกมเก้าอี้ดนตรีมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆเคยเล่นหรือเปล่าคะถ้ายังไม่เคยมาดูอุปกรณ์ของแพงก่อนเลยค่ะ ก็จะมีอะไรคะเด็กๆด้านหน้าเห็นไหมคะเก้าอี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือสมาชิกในการเล่นค่ะ เด็กๆต้องไปชวนเพื่อนหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาร่วมเล่นกับเด็กๆนะคะ มาฟังวิธีการเล่นกันก่อนนะคะ วิธีการเล่นก็คือคุณครูจะเอาเก้าอี้นะคะ มาวางไว้ตรงกลาง แล้วก็ให้เด็กๆร่วม ล้อมวงเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็คอยฟังเสียงดนตรีนะคะ ถ้าสมมุติว่าเสียงดนตรีหยุดให้เด็กๆทำไงคะเด็กๆ นั่งลงที่เก้าอี้ ส่วนเด็กๆคนไหนที่ไม่มีเก้าอี้ทำยังไงลูก ออกไปนั่งรอก่อนนะคะ เราจะหาผู้ชนะนะคะ โดยการคัดออกไปเรื่อยๆ จนเหลือคนสุดท้ายที่อยู่บนเก้าอี้นั่งอยู่นะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ เรามาลงมือ ดูวิธีการเล่นของคุณครูกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ดนตรีมาค่ะ
ที่ว่าโดดีโดดีโดดีโดแล้วมาเต้นมาตรงลงตรงตรงตรงเต้นดีโดแล้วมาเห็นหน้ามนกาลเทนละโมอาเทโมเทโมเต้นดูดีโดนั่นดีโดดีโดแล้วมาเต้นมาตรงลงตรง
เด็กๆ คะ เพลงหยุดแล้วทำยังไงคะ นั่งลงที่เก้าอี้ ตอนนี้มีใครไม่มีเก้าอี้คะครูแพงค่ะ เพราะฉะนั้นครูแพงทำไงลูก ออกมารอด้านนอกนะคะ แล้วครูอ๋อยกับครูเปไปต่อค่ะ ครูแพงจะเอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัว เพื่อจะหาผู้ชนะนะคะ ค่ะ เอาเริ่มค่ะ
ตรงเต้นดีโดมาเห็นหน้ามนกาลเทนละโมอาเทโมเทโมอาเทโมอาเทโมเฮ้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 อาเทโมเทโมเฮ้ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันร้อง
เด็กๆ คะเราได้ผู้ชนะหรือยังคะ ได้แล้ว ใครคะลูก คุณครูอ๋อยปรบมือให้ครูอ๋อยหน่อยค่ะ ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมกลางแจ้งเก้าอี้ดนตรีนะคะ เด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ เด็กๆ ชวนคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆ แถวบ้านมาเล่นด้วยกันนะคะ
ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะการฟังและการปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกันนะคะ
ค่ะกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ ผู้ปกครองพ่อแม่และนักเรียนและคุณปู่คุณย่า คุณน้าคุณอาสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำและสนุกเพลิดเพลินนะคะ เช่นเคยค่ะ ผู้ปกครองสามารถอัดคลิปสั้นๆ และถ่ายภาพหนึ่งภาพ ส่งเข้ารายกลุ่มผู้ปกครองได้นะคะ และสามารถส่งย้อนหลังได้นะคะ และช่วงนี้โรคระบาดโควิด ก็ยังแพร่ระบาดหนักเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคระบาดโควิดนะคะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ